กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมิดสุภสุคนนคอยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้อง <coughs> เสียงขึ้นใสมา เอาใหม่เอาใหม่ กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมิดสุภสุคนนคอยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากิน มะขามดอง ของเปรี้ยวอีกแล้วจ้า หูยพี่น้อง บ่ได้ตื่นเต้นดอกน่าอายซุมเจ้าหาแต่แนวสมๆมาให้เคล็ดแขวเนาะ อันนี้ผักม่วงเรือเหมือนนั้นพี่น้อง อันนี้พริกเกลือกะปิโหยมาอย่างดีเนาะ ออกไปน้ำลายแตกไป มีน้ำปลาหวาน จากเซเว่นมากินด้วยนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย คลุกกับพริกเกลือก่อนจักบาท มามาแซ่บๆกันพี่น้อง อืม อันนี้เป็นมะขาม อืม มะขามดอง จากร้านรถเข็นพี่น้อง อืม เปรี้ยวครับ แล้วมันจะเปรี้ยว พอขาดตัวข่อย แซ่บเพิ่นว่า หวานเพิ่นว่าสิเนาะ ที่ไหนได้เปรี้ยว แต่ก็บ่เป็นปัญหาดอกพี่น้องเฮามาของเปรี้ยว เอามันขึ้นลงไปเลย อืม อืม ตาสว่างด้วยพี่น้อง อืม อืมพอพันแม่พันมะขามพี่น้อง ไหนอีกเลย มะม่วงน้อยเรา อืม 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 น้ำปลาหวานของเซเว่น แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พอแก่คันแหละ อืม เหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวแล้ว เข็ดฟัน อืม อืม โซ่ให้เบิ่งหน่อยหนึง บ่อยากเห็นเห็นอัน ยี่ห้อเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่จ้างโฆษณาพี่น้อง สั่งใหญ่มันพี่น้อง เอา กินได้บนไหนเลยให้อ่อนอ่อน อืม หมักที่ว่า ไม่มีกุ้งนำพี่น้อง กุ้งฝอยตัวน้อยน้อยน้อย ตั้งเที่ยงๆก่อน มันเป็นแบบว่า กินอะไรบ่อยากหยุด เพลินไปเลยพี่น้อง เสียงกรอบ เป็นตัวแขวครับ คอมเมนต์แย่ๆแต่เขาจะไม่อ่านทุกคน อ่า อ่านตอบแต่เราไม่ด่ากลับ เพราะถือว่าเรามีวุฒิภาวะในการ ในการจะเป็นอันเนี้ยเขาเรียกอะไรวะ ยูทูบเบอร์ จะเป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง สิบด่าบ่หายสิอดเอา อดทน หืม น้ำปลาหวานจนเบิดเลยพี่น้อง มะม่วงเออ มะขามก็อยากพี่น้อง ม่วงน้อยก็อยาก อืมคำสุดท้าย ลากกันไปดูคำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอแล้ว เบิดหลายละ หมูมันหลอกส้มนิดมันบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยแซ่บเท่าอันมะม่วงเนาะ มะม่วงได้กว่าดีกว่า อืม ไปลากันไปนะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย